ตอนนี้ผมอยู่ที่ Platinum ครับตรงฟู้ดคอร์ทด้านบนครับของกินเพียบเลยแล้วก็น่าอร่อยทุกอัน ข้าวมันไก่ครับ นี่เป็นร้านส้มตำร้านหน้าเคียงเยาวราชครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาสด สุกี้ยากี้ดีเด็ดราชินีพริกสดครับอันนี้เป็นน้ำพริกสกายลาร์ก มีข้าวแกงปักใต้ครับลองแล ข้าวหมกไก่ร้านนี้อร่อยมากครับมณีวงศ์ นี่เป็นร้านลูกชิ้นเนื้อชิ้นหมู เป็ดครับเป็ดพะโล้ร้านนี้ก็อร่อย หมูเตะข้าวหมูแดงหมูกรอบครับข้าวขาหมูอร่อยมากครับมีหมูทอดด้วย นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อาหารตามสั่งครับ โรต้นทอง หอยทอดอส่วนผัดไทยร้านนี้ครับแชมป์แม่กลองคนเยอะตลอดก๋วยจั๊บดำเนิน เป็ดครับ อาหารเจครับเติมบุญ นี่อาหารญี่ปุ่นครับยากิยากุ บะหมี่ร้านนี้ผมก็กินทุกครั้งเหมือนกันครับมีเกี๊ยวกุ้ง
ห้ามถ่ายรูปนะครับ
อ๋อขอโทษครับ